สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้ก็จะทำคลิปรีวิวอุปกรณ์ในการดำน้ำยิงปลากลางคืนนะครับ ว่าการดำน้ำยิงปลากลางคืนมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ มือใหม่เนาะสำหรับมือเก่าก็ รู้ๆกันอยู่ครับว่ามีอะไรบ้าง โอเค เดี๋ยวไปดูกันหนึ่งก็คือ wetsuit นะครับ wetsuit ตัวนี้ที่ผมใส่ใส่ครึ่งท่อน ยังไม่ทันได้ใส่ตัวเนาะ wetsuit ก็จะแบ่งเป็นสองอย่าง มันจะเป็นสองท่อนกับชุดชุดเดียว เหมือนตัวนี้เป็นชุดเดียว อ่าบ้านเราก็ใส่แค่สามมิลก็พอครับ แต่ถ้าหน้าร้อนก็ใส่ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยครับ แต่ว่ามาตรฐานก็สามมิลเนี่ย มันอุ่นดี เวลาดำน้ำลึก แล้วก็ wetsuit อ่าหน้าที่ของมันก็คือป้องกันอุณหภูมิร่างกายเปลี่ยนฉับพลันครับ เวลาเราดำน้ำลึกลงไปเนี่ยอ่าอุณหภูมิข้างล่างมันจะเย็นนะครับ แล้วเวลาเราขึ้นมาอย่างเงี้ย อ่า wetsuit ตัวนี้ก็มีหน้าที่ป้องกันไม่ให้อุณหภูมิเปลี่ยนแบบฉับพลันเนาะ แล้วก็ป้องกันปลิง ป้องกันน้ำป้องกันอะไรหลายๆอย่างนะครับ ไปก็จะเป็นหน้ากากดำน้ำนะครับ หน้ากากดำน้ำ ก็แล้วก็ท่อท่อ snorkel นะครับ ที่ผมดำคืนนี่จะสมมติว่าน้ำใสๆผมก็ก้มหน้าคาบ snorkel ยิงเอาไม่ต้องไปดำก็ได้ดำตื้นๆนะครับ อันนี้หน้ากากก็เป็นหน้ากากของแปซิฟิกนะครับ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ตัวนี้ ร้านเอกวิ่งมีจำหน่ายนะครับ ต่อไป นี่ก็เป็นถุงมือ อ่าอันนี้ก็ hood ใส่หัว หมวกขาดมาแล้ว <laughs> hood ใส่หัว อ่าต่อไปก็จะเป็นตีนกบ ตีนกบก็จะมียาวๆ มีสั้นนะครับ อันนี้สำหรับ freedive โดยเฉพาะนะครับ มันจะยาวหน่อย ยาวประมาณเกือบเมตรนึงนะครับ ประมาณเก้าสิบห้าเซนเก้าสิบหกเซนประมาณนี้ อ่าฟินหน้าที่ของมันก็ทำให้เราว่ายน้ำได้ไวขึ้นนะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นแกลลอนหรือว่าบอร์ดลอยน้ำอ่า ประมาณนี้แล้วก็เชือก เชือกนี่ก็เอาตามที่เราอ่าดำถึงนะครับ สมมติว่าดำสามเมตร เราก็เผื่อไว้สักสี่ห้าเมตรอย่างนี้นะครับอ่ะต่อไปก็จะเป็นที่ร้อยปลา ที่ร้อยปลาก็อ่าแล้วแต่ท่านเอาแบบไหน อันนี้ก็ไอ้อ้วนชัยมันทำให้ ไม่ได้ทำให้หรอกร้อยเอาของมันนี่เห็นไหมเป็นเหล็กสปริงนะครับ แล้วก็ อืมประมาณนี้ อ่ะ ต่อไป ต่อไปก็จะเป็นเข็มขัดตะกัว เข็มขัด แล้วก็ตะกัว นี่ครับ แล้วก็มีดดำน้ำเอาลงไปด้วย เพราะว่าใต้น้ำมันมีเผื่อมีอุปสรรคมีเชือกมีอะไรไปพัน ถ้าไม่ได้ถ้าจะใช้แล้วมันไม่มีมันจะยุ่งนะครับเอามันลงไปด้วย อ่ะต่อไปจะเป็นฉมวก ฉมวกยิงปลากลางคืน ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ สายยางเส้นเดียว ฉมวกอ่าเป็นกระโยงจะสะดวกกว่าครับ เพราะว่าเราจับหน้า นี้น้ำมันขุ่นกลางคืนยิงใกล้ๆนะครับ ไม่ได้ยิงไกล แนะนำเป็นกระโยงดีกว่า สองก็คือเป็นอ่าอีจึกนะครับอีจึกตัวนี้เดี๋ยวว่ายิงปลาเล็กนะครับตัวนี้ อีจึกตัวนี้ แต่สำคัญสิ่งสำคัญก็คือไฟฉายนะครับ ไฟฉาย ไฟฉายที่ผมใช้ก็จะเป็นของ Extra นะครับ ยี่ห้อนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาแต่ก่อนเมื่อสี่ปีที่แล้วนี่ อ่า สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ ใช้มาสี่ปีแล้ว ดูรุ่นมันนี่นะฮะ ไฟฉายตัวนี้ Extra ราคามันจะแพงหน่อยแต่จบนะครับ ตกน้ำทะเลกระเด็นจากเอ่อ เอ่อรีสอร์ทร่วงใส่ก้อนหินกระเด็นตกไปใส่ก้อนหินทะเลนู่นไม่เป็นไรนะ มีแค่รอยบุบนิดหน่อยตรงนี้ ก็ยังใช้ได้มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ โอเค สำหรับอุปกรณ์ในการดำน้ำยิงปลากลางคืนก็จะมีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจอุปกรณ์ก็สามารถโทรมาสั่งซื้อได้นะครับ ร้านเอกไดวิ่งมีจำหน่ายนะครับ แล้วก็ใครที่อยากให้ผมรีวิวอะไรบ้าง ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ